สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดี
บสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะไหนมันเบากว่าเมื่อกี้ล่ะฮะพวกเธอ มันเบาลงได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนเลย
ครับผม
โอ้โหวันนี้แต่งตัวมาแบบว่าเข้าธีมกันมากเลยสี่หนุ่มนะฮะ
เป็นไงครับ
เท่ไม่เท่เท่ไม่เท่ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะแนะนำตัวทักทายแฟนๆหน่อยละกันที่วันนี้มารอพวกเราอยู่ครับผมเชิญเลยฮะ
สวัสดีครับ ดังกว่านี้ได้ไหม สวัสดีครับ สายลับนะครับผม
สวัสดีครับ โอ้ energy นี่เหลือล้นจริงครับ สวัสดีครับพลธนพลครับ
เขามีท่าด้วยเขามีท่ามานะคนต่อไปคนต่อไปว่ายังไงฮะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ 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 <laughs> สวัสดีครับ กาฟิลนะครับ
โอ้ยข้างล่างตายไปแล้วมั้งเนี่ยโดนท่านี้เข้าไปอ่ะสุดท้ายนะฮะ
สวัสดีครับ ชื่นใจแล้วชื่นใจแล้ว อะไรนะหล่อมาก สายลับหล่อมาก
<laughs>
สวัสดีครับเบนอเลิร์ครับ
อ่ะโอ้โห วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับได้เจอน้องๆ4คนนะฮะแล้วก็ได้ข่าวว่ากลับมา
ครับ
Praew Talk เป็นครั้งที่2แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
ครั้งแรกคือปีที่แล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ฮะ
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ปีที่แล้ว
กลับมาครั้งนี้เรามีเปลี่ยนที่นิดหน่อย
ใช่ครับเปลี่ยนที่
ใช่ใช่
แต่ว่า feeling เหมือนเดิมเลย
ให้ความรู้สึกเหมือนเดิมให้ความรู้สึกเหมือนเดิม
นะฮะ เป็นยังไงบ้างวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะแต่ละคนตัวแทนก็ได้ฮะตัวแทนก็ได้
โห วันนี้ก็
สร้างตำนานอีกแล้ว
ตำนานใหม่ฮะ
ตำนาน
โอ้โห
โอ้โห
ตำนานใหม่
อะไรเนี่ย
โอ้ รับ โอเคไหมครับ
โอ้สุดยอดโอเคครับ
รอบที่แล้วทำเก้าอี้หักเอ้ยโต๊ะหัก
อันนี้เก้าอี้หักแล้ว
ตอนนี้เก้าอี้หัก
เดี๋ยวนะเราจะสร้างตำนานทุกที่ไม่ได้นะ
โอ้
เราเนี่ย
โอ้โห
เอาแต่เริ่มเลย
คุณไม่ให้โอกาสผมได้พูดก่อนอ่ะ
ตกใจ
ไม่แบบ
รู้สึกยังไง
นั้นเรามาเปลี่ยนบรรยากาศในการยืนดีกว่า
โอ้ โอเค ยืน
มายืนกันดีกว่า
อ่ะได้ครับผมเพื่อความปลอดภัยของเรา
โอ้โห
ครับผม
ที่เหลือด้วยไม่เป็นไรไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินพี่เข้าใจว่าเรื่องแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอด
โอเค
ครับผม
เวลานะฮะต้องขอโทษแทนเก้าอี้สีขาวเมื่อกี้ด้วย
ตอบ
โอ้เสียววาบเลยเมื่อกี้
เก้าอี้มันโอ้ อ่ะแม่อยู่ดีๆ วันนี้ก็เป็นไวรัลซะงั้นเลยนะครับอ่ะเรากลับมา
ครับผม
ไหวเนาะกลับมาไหวตอนนี้
ได้ครับ
โอเค
รู้สึกยังไงบ้างเมื่อกี้ครับ
รู้สึกไง
ให้เขาลองตอบไหมอ่ะรู้สึก
งั้นข้อนี้ผมยกให้คุณเลย
รู้สึกไงบ้างฮะ
โอ้ปีนี้รู้สึกว้าวมากครับ ที่มาสร้างตำนานที่นี่นะ
Amazing มากๆงั้นปีหน้าต้องมาอีกเลยฮะโอเคไหม
โอเคมาอีก
ได้ครับ
แต่ว่าเราไม่มีตำนานแล้วนะปีหน้าเรามาแบบเรียบๆดีกว่าเนาะ
ห วังว่าแล้วกัน
หวังว่า <laughs> อ่ะแต่เรามันไงบ้างปีนี้กลับมาเจอกับแฟนๆที่ Praew Talk อีกครั้งหนึ่งในปีนี้ฮะครั้งที่ 2 แล้ว
ก็ รู้สึกดีใจครับ ดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้ง แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เจอกับทุกๆ คนในวันนี้ครับผมก็ปีที่แล้วเราไม่ได้มา talk เนาะ
ใช่ครับมาโชว์ตอนนั้น
เรามาโชว์นิดหน่อย
ตอนนั้นเรามาร้องเพลง
โชว์ ร้องเพลง
ปีนี้ก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นมา talk ด้วย แล้วเดี๋ยวก็อาจจะมีโชว์นิดหน่อย ก็ขอบคุณทางแพรวครับ
เออ
ที่เชิญพวกเรามาในวันนี้ครับผม
ครับผม
แน่นอนยินดีมาก ๆ เลยนะฮะ แล้วก็ได้ข่าวว่าในปีนี้มี photo exhibition ด้วย
ครับผม
ของแต่ละคนใช่ไหมฮะ
ครับ
ของแต่ละคนเนี่ย แล้วมันจะมีการแชร์พวก quote คำคมแนวคิดต่าง ๆ ใช่ไหมเดี๋ยวขอไล่แต่ละคนเลยว่าของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ ก็หลายคนอาจจะได้เห็นแล้วได้เดินไปอ่านไปดูรูปกันแล้วครับก็
ครับ
คือก็ต้องบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผมเนี่ยหมดไฟแล้วก็
อืม
พักกับงานในวงการไป
ครับ
ช่วงหนึ่งครับผมก็แต่ว่าในระหว่างที่พักไปเนี่ยก็รู้สึกว่ายังคิดถึงอยู่ยังอยากกลับมาทำอยู่
อืม
แต่ก็
ครับ
ต้องบอกว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยมันไม่ใช่งานที่เราแบบ อย่าง
<laughs> เขากินให้กำลังใจ กินให้กำลังใจ
อ๋อ
ก็ไม่ใช่งานที่แบบเอ้ยนึกอยากจะทำก็กลับมาทำได้เลยนะครับ ก็พอได้มีโอกาสกลับมาทำแล้วเนี่ยพี่เอพี่ชอตให้โอกาสกลับมาอีกครั้ง เราก็รู้สึกว่าเราจะต้องเต็มที่แล้วก็ตั้งใจแล้วก็รับผิดชอบ แล้วก็ทำมันออกมาให้ได้ดีที่สุดให้สมกับที่เราได้โอกาสครับผม
อืม โอเค ปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ นี่อ่ะต่อไปครับ น้องพล
เก่งมาก
น้องพลเป็นไงบ้าง
ครับผมก็เหมือนพี่สายนะครับที่ทุกคนได้ดูครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายครับ
อืม
เพราะผมไม่ชอบคำว่ารู้งี้ครับ
อ๋อ
ทุกคนอาจจะเป็นกันบ่อยครับ
แบบ
เวลาที่แบบเฮ้ยทำอะไรไปแล้วเอ้ยรู้งี้น่าจะอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าครับ
อ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เราไม่ยอมแพ้คำคำนี้มันจะได้ไม่ต้องใช้
เหมือนกับว่ารู้งี้งวดที่แล้วซื้อ 2 ตัวนี้ดีกว่าอย่างนี้หรือเปล่า
รู้งี้สามตัวบนไม่ใช่
โอ้ยเราก็ไปซะนู่นเลยแหม
ใช่ครับเลยไม่อยากให้มาเสียคำว่าเสียดายทีหลังครับ
อื
ก็เลยจะพยายามทำอะไรให้มันเต็มที่กับมันครับ
ม โอเคครับผมกาฟิลแล้วฮะกาฟิล
ครับสำหรับ
โอ้โห
โอเค
คุณพี่ท่านนั้นตบมือ
ยังไม่ทันพูดเลย
เหมือนแบบ ตอบคำถามอยู่ในแบบ Miss Universe เลย
นี่ขนาดยกไมค์
ลืมไปแล้วเมื่อกี้จะพูดอะไร
นี่คือแค่หยิบไมค์ขึ้นมาเสียงกรี๊ดมาละ
ถูกต้อง
ขอบคุณมากครับ ก็สำหรับกาฟิลนะครับ ก็
ฮะ
สำหรับงานในวงการบันเทิงเป็นงานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นและตั้งใจที่สูงมากครับ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่แบบอาจจะเป็นคนที่ตั้งใจมากเกินไป จนแบบทำให้ขาดความเป็นตัวเอง
อืม
แต่พอผมได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงแบบเต็มตัว ผมก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากเพื่อนจากคนรอบข้างเนี่ยครับว่า จนแบบผมรู้ว่าไม่มีหรอกครับคำว่าไม่พร้อม เพราะว่าตอนที่ผมคิดมากอ่ะผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมกับงานด้านนี้แต่พอผมแบบว่าได้เรียนรู้
อืม ครับ
ผมก็รู้สึกว่า การเริ่มช้าหรือเร็วเนี่ยมันไม่สำคัญครับ อยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลย
อ่า
ว่าตัวเราเนี่ยจะทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยได้ดีแค่ไหน
ครับ
ผมก็เลยว่า เป็น mindset ของผมเลย ตั้งต้นเลยว่า คนเราเนี่ยควรจะ ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด แล้วก็ทำทุกอย่างให้มีความสุขก็พอครับ
อืม นี่โอ้โห ตอบได้ดีเหมือนกันตอบได้ดีเหมือนกันนะฮะ
คมกริบ
อันนี้แหละความกดดันตกมาอยู่ที่เราแล้วนะฮะ
ครับผมพี่ญี่ปุ่น
ครับ น้องเบนฮะ
ครับก็ สู้เขานะ <laughs> ก็ของเบนซ์นะครับก็คือ อย่างที่ใน exhibition เขาเขียนไว้ในรูปนะครับผมก็
ครับ
ก่อนเข้าวงการเนี่ยผม บางทีเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเจอกับเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้ทำงาน
อืม
ผลงานเราออกไปมันมีสองด้านเสมอ
ครับ
ไม่ชมเราไม่ก็วิจารณ์เราอะไรอย่างเงี้ยผมก็เก็บคำวิจารณ์เหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองอยู่เสมออะไรเงี้ยถ้ามันเป็นคำวิจารณ์ที่ติเพื่อก่ออะไรเงี้ยเราก็จะพิจารณาว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเราควรปรับปรุงไหมเราควรแก้ไขสิ่งนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็จะค่อนข้างที่จะ
อืม ครับ
respect มากกับคนที่ดูแล้วบอกต่อเราว่าเอ้ยเราควรแก้แบบนี้นะเราควรแก้แบบนี้นะคำวิจารณ์เหล่านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมขับเคลื่อน
อืม
กำลังใจขับเคลื่อนพลังงานทำให้ผมพัฒนาต่อสู้ในวงการบันเทิงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
นี่โอ้โหแหมแต่ละคนเรียกว่าหล่อมากฝีมือและยังมีทัศนคติที่เป็นบวกอีกต่างหากนะฮะแต่วันนี้เนี่ยงานของเรานะครับ Praew Talk ก็จะมีการส่งต่อโอกาสมอบโอกาสให้กับน้องๆที่ตอนนี้เนี่ยกำลังรอคอยอยู่นะครับมีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆเหล่านั้นไหมฮะที่เขาอาจจะเหมือนกับว่าไม่มีโอกาสเท่าเราแล้วก็อยากจะมาอยู่ตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผมก็ ยัง
ยังเลยเธออย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
ครับก็ ต้อง ขอบคุณทางแพรวแทนน้องๆด้วยนะครับขอบคุณที่มีโอกาสดีๆให้กับน้องๆครับผมก็ อยากจะบอกน้องๆว่า คือด้วย จะพูดยังไงดีวัย
โหไวเลยเหรอ
ด้วยประสบการณ์
ด้วยประสบการณ์
ประสบการณ์
คือ
อย่าพูดถึงเรื่องวัยบนเวทีนี้ได้ไหมครับ
โอเค
พี่สะดุ้งเลยเมื่อกี้
ด้วยประสบการณ์แล้วเนี่ย มันทำให้ผมรู้อย่างหนึ่งว่าข้อเสียของโอกาสเนี่ยมันคือมันไม่เคยถามเราว่าเราพร้อมไหม ก็คืออยากจะบอกน้องๆว่าเราต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอเพื่อที่วันหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาเราจะได้คว้ามันไว้แล้วก็ทำมันได้เต็มที่ที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนเต็มที่กับมันแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยรับรองว่ามันจะสวยงามเสมอครับ
โอเคอ่ะ น้องเบนซ์ฮะน้องเบนซ์
ครับ
เรากระโดดไปบ้างดีกว่า
โอเคโอเค
เรากระโดดบ้างน้องเบนซ์มีอะไรจะบอกกับน้องๆเหล่านั้นไหมฮะ
ก็เอาจริงการศึกษาเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าความรู้มันเป็นสิ่งที่ มันอยู่รอบตัวอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าน้องๆก็มีสิ่งที่ชอบอยู่แล้วนะครับถ้า
ครับ อืม
หาไม่ได้ผมว่าหาสิ่งที่ชอบจากสิ่งรอบข้างที่เรามีอยู่นะครับ ผมว่าการศึกษามันไม่มีวันตายอยู่แล้วนะครับความรู้มันก็ไม่มีวันตายอยู่แล้ว
ครับ
ขอให้น้องๆจงหาสิ่งที่ชอบอะไรง่าย ๆ ใกล้ตัวเรานะครับ แล้วก็ก้าวไปสู่ สิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะครับ ผมเชื่อว่ามันไม่มีอะไรยากเกินกว่าคำว่าพยายามถ้าเราตั้งใจครับ
นี่แต่อย่าลืมนะครับตอนนี้น้องๆก็กำลังรอโอกาสจากพวกเราทุกคนอยู่นะครับยังไงวันนี้เนี่ยอยากให้ช่วยกันสมทบทุนแล้วก็มอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆด้วยนะฮะอ่ะต่อไปน้องกาฟิลครับน้องกาฟิล
เอาเป็น <laughs> จากประสบการณ์แล้วกันครับ ถ้าจากประสบการณ์คือผมจะเป็นคนที่แบบขี้กลัวเมื่อก่อน
ครับ
จะเป็นคนที่ขี้กลัวมากๆก็อยากจะฝากน้องๆเลยว่าไม่ต้องไปกลัวครับการเริ่มต้นใหม่เนี่ยคือคนเราเนี่ยอย่างที่บอก
อืม
นับหนึ่งใหม่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับ จะช้าหรือเร็วเนี่ยมันไม่สำคัญครับอยู่ที่ความตั้งใจของเรา ขอแค่ น้องๆเนี่ย อะไรยัง ขอแค่น้องๆเนี่ย สู้ไปกับมันครับแล้วก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ครับพี่รับรองว่าน้องๆเนี่ยทำได้ครับ
โอเคอ่ะปิดท้ายครับ ต้องบนฮะ
ครับผม
ตอบได้ดีมากครับ
ขอบคุณครับยัง
ยังโอ้โห
ก็อยากจะฝากถึงว่าจริงๆแล้วทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับทุกคนมีโอกาสครับได้โอกาสแต่น้องๆหลายๆคนอาจจะไม่มีโอกาสนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับเขาเรียกแบ่งปันโอกาสให้น้องๆไม่ว่าจะเป็นการเห็นอะไรแล้วกดไลค์กดแชร์หรือว่าการสมทบทุนให้กับน้องๆเป็นทุนการศึกษานะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับผมว่าจะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นจริงๆครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยครับเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ
นี่นะครับสุดยอดเลยนะฮะอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้นี้อ้าว
เย้
spoil ไปแล้วนะฮะ
ครับผม
มาเจอกับแฟนๆที่ Praew Talk 2024 The Inspiration ทั้ง4นะครับวันนี้ไม่ได้มาพูดคุยธรรมดาแน่นอนได้ข่าวว่ามีโชว์พิเศษมาด้วย
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ถ้าอย่างนั้นนะครับยกเวทีให้4หนุ่มเลย
ขอบคุณครับ ฮะ
มา
ร้องได้ช่วยกันนะทุกคน
ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
ต้องร้องได้แล้วแหละ
เป็นไรของเธอต้องมาให้เจอเรื่อยเลย เป็นไรไม่เธอ
Stop it, stop it, stop it now.
ไม่รู้เธอเป็นคนแบบไหน ไม่รู้เธอน่ะคิดแบบไหน ยังไงของเธอ
ดูไม่ใช่เลยไม่ใช่คนในหัวใจ ไม่คิดสนใจ
No way, no way, no way, no.
ทำไมกลายมาเป็นอย่างนี้ทำไมกลายเป็นฉันหวั่นไหว หรือฉันรักเธอไปแล้ว
ห้ามใจไงไว้ให้ไม่คิดกับเธอ ห้ามไม่ทันแล้วห้ามไม่ให้รักเธอ ไม่น่าไปรักเลย ไม่เห็นน่ารักเลย แต่ใจมันเพ้อ
ห้ามหัวใจไม่ทัน I'm in love I'm in love I'm in love
ไม่น่าเลยใจไม่น่าหลงไปรักเธอ
I'm in love I'm in love
แต่ใจมันเพ้อ
ห้ามหัวใจไม่ทัน
ได้กลิ่นไกลๆรู้เลยว่าเธอ ติดกลิ่นติดใจหอมไม่พัก นี่แหละกลิ่นความรัก เรียกว่าตกหลุมรัก
Falling, falling, fall in love. เพิ่งได้เจอคนที่เข้ากันได้ ไม่ทันไรก็คิดถึงเกือบตายหลงเธอซะแล้ว ห้ามใจไงไว้ให้ไม่คิดกับเธอ ห้ามไม่ทันแล้วห้ามไม่ให้รักเธอ ไม่น่าไปรักเลย ไม่เห็นน่ารักเลย แต่ใจมันเพลอ
ห้ามหัวใจไม่ทัน
โอ้
พร้อมกัน
ห้ามใจไงไว้ให้ไม่คิดกับเธอ
ห้ามไม่ทันแล้วห้ามไม่ให้รักเธอ
ไม่น่าไปรักเลย ไม่เห็นน่ารักเลย แต่ใจมันเพลอ I'm in love I'm in love I'm in love.
ไม่น่าเลยใจไม่น่าหลงไปรักเธอ
I'm in love I'm in love. แต่ใจมันเพลอ ห้ามหัวใจไม่ทัน
โอ้โหนะฮะและนี่คือโชว์พิเศษจาก 4 หนุ่มนะครับผมปรบมือกรี๊ดหน่อยเราทุกคน
ขอบคุณครับ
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 แต่ว่าความพิเศษยังไม่หมดแต่เพียงแค่นี้ใช่ไหมฮะได้ข่าวว่ามีเพื่อนๆมาอีก
ใช่ครับ
ไหนลองเรียกเพื่อนขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะ
มาครับ
เพื่อนๆไอ้น้อง
แก๊งถั่ว
แก๊งรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวของเรา
เย้เสียงมา
ไทเกอร์เบลเล่อ้น ลีและไมเคิล
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห เวทีของเราเล็กลงไปเลยนะฮะตอนนี้โอ้โหอันนี้คือ มากันทั้งครบทุกคนเลยหรือเปล่าจากเรื่องจากซีรีส์
มาครบเลยครับ
มาครบเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไหน เซตใหม่ที่ขึ้นมาแนะนำตัวหน่อยได้ไหมฮะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยก็ได้ฝั่งพี
ครับผมสวัสดีครับไทเกอร์นะครับรับบทเป็นปั้นสิบครับ
นี่ไทเกอร์นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะเบลเล่นะคะรับบทเป็นข้าวสวยค่ะ
เบลเล่เบลเล่
สวัสดีครับอ้นกันสมานะครับรับบทเป็นเชฟเกลือครับ
อ่ะ ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น
สวัสดีครับลีอสรีนะครับรับบทเป็นออโต้นะครับ
สุดท้ายแล้วฮะ
ครับสวัสดีครับไมเคิลครับรับบทเป็นเชฟน้ำหนึ่งครับผม
โอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยมากันแบบครบทีมเลยนะฮะและได้ข่าวว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายออนไลน์ที่แบบโอ้โหดังมากๆเลย
ครับ
feedback เป็นยังไงบ้างครับผม
โห feedback ต้องบอกว่าถึงวันศุกร์ได้ยังใช่ไหม
เพิ่งผ่านมา2 วันเอง
เพิ่งผ่านมา2 วันก็คือต้องยอมรับว่า feedback เนี่ยตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP ที่ 3 ที่เพิ่ง on air ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าดีมากๆแล้วก็ พวกเราก็รู้สึกว่าโหได้รับ feedback อย่างนี้แล้วหายเหนื่อยครับ
ใช่ครับหายเหนื่อยหายเหนื่อย
ใช่
ได้เจอกับแฟนๆทุกๆคนนะครับ
ใช่
คอยให้กำลังใจเราปั่นเทรน X โอ้โหปั่นเทรนให้พวกเราก็ขอบคุณมากๆครับ
ทีนี้มันมีอะไรที่แฟนๆเนี่ย ควรตั้งหน้าตั้งตารอดูไหมครับแบบเป็นเซอร์ไพรส์ในซีรีส์เรื่องนี้หรือว่าอะไรที่แบบเฮ้ยห้ามพลาดเลยนะ spoil นิดนึงได้ไหมวันนี้ขอเถอะ
spoil นิดนึง
เรามากันครบทีมขนาดนี้
EP ล่าสุดตัดจบแบบโอเคปะ
โอเคปะ
ไม่โอเค
ไม่โอเค
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่โอเคอ่ะ
ป๋าบอกว่า EP หน้าเดี๋ยวป๋าเอาอีก
หมายถึงตัดจบแบบนี้อีก
ใช่ตัดจบแบบนี้
เอาอีกเหรอ
อย่าทำอย่างนั้นเลยฮะมันไม่ดีมันไม่ดี
ไม่ต้อง
spoil หน่อย
spoil หน่อยก็อยากบอกว่า ทุกคนรออะไรไว้อ่ะ EP หน้าได้ดูแน่นอนครับ
อุ้ยอ่ะเดี๋ยวอันนี้รออะไรรออะไรฝั่งนี้รออะไรฮะ
รออะไรครับ
รออะไรอยู่ บอกได้อะลองบอกมาก่อนลองบอกมาก่อน ไม่บอกเหรอ โหย
รออะไรนะครับ รอกินกะเพรา
รอกินกะเพรา
เชื่อว่า EP นี้ได้กินแน่นอนครับ
กะเพราเหรอครับ กินกะเพราใช่ไหม
กะเพราเปล่า
ไม่รู้รอดูเอาว่าเชฟจะเสิร์ฟอะไรใน EP 4
จะเสิร์ฟกะเพราหรือเปล่า หรือว่ากะเพราปลาวาฬ
เออ
อ่า
อ่า
งั้นเชฟช่วยบอกหน่อยได้ไหมฮะ
เชฟ
เชฟ เชฟ จะ
<laughs>
เชฟช็อต
อะไรนะ
เสิร์ฟ
เสิร์ฟเสิร์ฟกะเพรา กับเราหรือเสิร์ฟเรา
กับกะเพราอย่างนี้เหรอฮะ
ไม่รู้
โอ้เอาเป็นว่ารอลุ้นกัน
รอลุ้นกัน
ใช่ครับ
รอลุ้นกันแต่ว่าน่าติดตามแน่นอนนะฮะอยากดูไหมครับทุกคนอยากดูไหม นี่นะครับอ่ะแล้วในปีนี้นะฮะ Praew Talk ของเราเนี่ยก็มาในหัวข้อ The Inspirations อยากให้น้องๆเนี่ย ให้แง่คิดดีๆหน่อยละกันให้กับทุกคนเอาแบบสั้นๆละกันฮะแต่ละคนเลย ไล่ไปเลยก็ได้ครับผม อ่ะ
ครับก็ inspiration นะครับผมว่าต่างคนน่ะมันก็จะมี inspiration ต่างกัน
ครับ
สำหรับผมอ่ะก็คือครอบครัวคนที่ผมรักครับ
อืม
ทุกครั้งที่แบบรู้สึกว่าตัวเองแบบมีปัญหาหรือท้อหรืออะไรเงี้ยหน้าพ่อแม่ก็แบบเข้ามาเลยเป็นกำลังใจให้เราสู้ต่อ
นี่กำลังใจสำคัญคือครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะครับผมเบลเล่ครับ
ครับ ครอบครัวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ข้าวสารเธอก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย
<laughs>
ฮะ
เขาชอบแอบถ่ายรูปไปแจกไง
เขาบอกเขาสวยไงเขาสวย
สวย
ก็จะเรียกข้าวสารอ่ะ
เออ
เพราะว่าความสวยบอกแล้วอยู่ที่นี่
เออ
<laughs>
โอเคไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ค่ะ
เจอ
อ่ะครับ
ค่ะแรงบันดาลใจของเบลเล่คือการสร้างความท้าทายให้กับตัวเองด้วยการลองทำอะไรใหม่ๆค่ะอย่างที่บางคนอาจจะ ได้ยินประโยคที่ว่า ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเรายังไม่ลองทำค่ะ
ถ้างั้นวันนี้เนี่ยลองทำท่าน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ดูหนึ่งท่าได้ไหมฮะ
อุ๊ย
โอ้
ยังโอ้โห
โหเธอก็ให้กำลังใจเกินร้อยเหลือเกิน นี่นี่ อ่ะเชิญเลยฮะต่อไปครับ
ต้องทำท่าน่ารักด้วยไหมครับ
อยากดูไหมล่ะอยากดูไหมฮะ อ่ะสักนิดนึงสักนิดนึง
เรียนแบบเบลเล่ได้ปะ โอเคครับสำหรับแรงบันดาลใจของอ้นนะครับอ้นอยากจะเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องการกล้าที่จะออกจาก safe zone ตัวเองมาทำตามความฝันของตัวเองนะครับ คืออ้นอ่ะเชื่อว่าทุกคนอ่ะมีความฝันมีสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ
ครับ
อ้นก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนไม่กล้าออกมาทำตามความฝันของตัวเองนะครับอ้นอยากให้ทุกคนนะครับออกมาทำตามความฝันของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปสนใจสิ่งแวดล้อมหรือเสียงคนรอบข้างนะครับออกมาทำเพื่อตัวเองกันนะครับ
นี่ อ่ะ น้องพลฮะน้องพล
ครับผมก็คือ
ข้อคิด inspiration
ฮะ ยังไม่ทันพูดเลยจ้า อ๋ออ้น อ้นหรือพล พลอ้นอ้นพล ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ทวนเขาไงว่าแบบเอ้ยมันยังไงเรียกชื่อใครกันแน่
อ๋อ
พลสายลับเท่านั้นพลสายลับเท่านั้น
พลสายลับ
พลสายลับเท่านั้นครับ
ได้ป่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แน่ใจนะไมเคิล
พลสายลับหรือสายลับพลก็ได้ครับไมเคิลชอบครับ
อ๋อ
นึกซะว่าเองอยากจะลองของ
เดี๋ยวนี้พี่โอบมันร้ายครับทุกคน
พี่ก็บอกไม่ได้แรงบันดาลใจละอย่างนี้
ไม่อย่างเงี้ยพี่จอยมาก
อ๋อจอยมาก
พี่ชอบมากใช่
ชอบ
ทุกคนไม่มีใครจอยทุกคนจอยไหมฮะ
จอย
จอยสุดๆตอนนี้ปล่อยจอยเลย
ของผมก็เป็นเรื่องความไม่ยอมแพ้ครับ ผมรู้สึกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
ครับผม
ก็เหมือนว่าพลสายลับอยู่ที่ไหน ก็พลสายลับอยู่ที่นั่นครับไม่ได้เหรอ
โอเค
สายลับ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้จริงๆแล้วก็อยากให้ความพยายามของทุกคนครับเชื่อว่าไม่สูญเปล่าแน่นอนครับตั้งใจทำมันให้ดีแล้วผมเชื่อว่าความสำเร็จจะอยู่ตรงหน้าเราแน่นอนครับ
นี่อ่ะต่อไปครับผมน้องสายลับฮะ
ครับก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย พยายามแล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองรักครับผมเชื่อว่าความสำเร็จของความตั้งใจผลลัพธ์ของความตั้งใจของเราเนี่ยมันจะ น่าชื่นชมแล้วก็น่าภูมิใจมากๆครับผม
จอห์นครับผมต่อไปเชิญเลยครับ
ครับก็เอาจริงมีความสุขกับสิ่งที่ทำไปนะครับในเมื่อเราได้ทำสิ่งที่ชอบแล้วก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ก้าวมันไปด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมนะครับรับรองว่า มันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของเรานะครับตั้งใจและสู้ๆให้มากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ มา
ก็ โอ้โห
message เรามันไปไกลมาก
Thank you so much
ก็ อยู่ยังครับยัง แหม อยู่กับปัจจุบันครับอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อยู่กับความสุขอยู่กับคนรอบข้างอยู่กับเสียงหัวเราะรอยยิ้มนะครับแล้วก็อยู่กับ ตัวเองนะครับแล้วก็รักตัวเองให้มากๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ
นี่การรักตัวเองนะครับผมเชิญเลยครับ อีกสองหนุ่มนะฮะ ขอแบบข้อคิดดีๆหน่อย
โอเค จัดไป
ขอดังกว่านี้อีกได้ไหม
ขอดังกว่านี้ สุดยอด
โอเคครับ ก็ แรงบันดาลใจของลีนะครับ คิดว่าเรามีความรู้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันอาจจะไม่มากพอนะครับ เราควรที่จะเอาความรู้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะฮะและสุดท้ายเนี่ยเรามีความตั้งใจอย่างเดียว ก็อาจจะน้อยเกินไปนะฮะเราควรที่จะเอาความตั้งใจของเราลงมือทำไปด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราควรลงมือทำลงไปนะฮะ
โอเค สุดท้ายท้ายสุดเลยฮะ ปิดท้ายแล้ว
ไมเคิล ขอคมคม
ไมเคิลพี่ขอคมแบบ
สวยๆเลย
เอาแบบเลือดออก
ขอคมคม
ก็ แรงบันดาลใจไมเคิลก็ เสียงกรี๊ดนี่แหละครับ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่มีวันหมดแน่นอนครับ แรงบันดาลใจนี้
ครับอ่ะจริงๆก็ผมสำหรับผมก็คือใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขครับผม
ครับ
พยายามมีความสุขกับเรื่องง่าย ๆ อย่างเช่นเวลาส่องกระจก แล้วเห็นตัวเองหล่อก็ happy อะไรอย่างเงี้ย
เข้าตัวเองแล้ว
เดี๋ยว
เข้าตัวเอง
ไม่ไม่ไม่ เรามีความสุขจากภายใน
ถูกต้อง
เราก็จะส่งความสุขออกจากไปสู่ภายนอก
เมื่อกี้นี้พี่น้องฉัดพูดเหมือนกันว่าเราต้องรักตัวเองก่อนเราต้องแบบชมตัวเองก่อน
ครับ แล้วผมชมทุกวันครับ
ว่า
ชมทุกวันครับ
ชมว่า
ไ
ไมเคิลสุดหล่อหล่อสุดสุดหล่อหล่อสุดทุกวัน
เยี่ยมมากพี่ชอบ
แล้วหล่อไหมอะ
เอออ่ะก็เถียงไม่ออกไงใช่ไหมล่ะ
ครับ
แม่โอเคนะครับผมอ่ะวันนี้ก็สนุกสนานนะครับ ได้แง่คิดดีๆด้วย ขอเสียงดัง ๆ เลยให้กับสายลับพลเบนซ์กาฟิลไมเคิลลีอ้นไทเกอร์ แล้วก็เบลเล่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต่ว่าก่อนลงเซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อยดีกว่าเซลฟี่หน่อยนะฮะน้องๆ
ได้ครับเซลฟี่เซลฟี่ครับ
ข้างล่างจ๋าถ่ายรูปด้วยกันนิดนึงนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะวันนี้แฮชแท็กงานแฮชแท็กงานแพรว2024 นะครับผมแฮชแท็กสั้นๆ แพรว2024 แฮชแท็ก Praew Talk 2024 นะครับผม โทษนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแถวหน้าแถวหน้า Can you move back a little bit in front here? Excuse me, sorry, sorry. Can you move back a little bit? We don't see your face. Excuse me, sorry. Move back a little bit, please. อ่ะ ข้างหลังข้างหลัง เห็น เอาละฮะวันนี้ก็เรียกว่า ได้แรงบันดาลใจดีๆนะครับได้รอยยิ้มได้กำลังใจกลับบ้านไปแน่นอนจากทุกคนเลยนะครับอ่ะเรียบร้อยขอเสียงดังๆให้กับทุกคนหน่อยเร็วอีกทีหนึ่ง ขอบคุณน้องๆมากเลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวพักผ่อนด้านล่างได้เลยครับผมขอบคุณมากๆเลย